สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้าหมอดูไพ่ยิปซีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงรายวันดวงคนทั้ง 7 วันประจำวันศุกร์ที่ 26 เมษายน พ.ศ. 2567 ค่ะ คำพยากรณ์ดวงรายวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้าง เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง สำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้ค่ะ มีค่าวิชาชีพเริ่มต้นกันที่ 100 บาทค่ะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็สามารถที่จะรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์ค่ะเช้าวันอาทิตย์ไพ่ Hermit นะคะ Hermit เนี่ยบ่งบอกในเรื่องของคำว่าความสมถะความอยู่ง่ายเรียบง่ายนะคะ บางคนอยู่กับหนังสือหนังหาตำรับตำราการเรียนรู้การศึกษาหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆให้กับตัวเอง หรือบางคนจะเกี่ยวข้องกับการสวดมนต์ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธินั่นเองนะคะไพ่ Hermit นะคะ เรียกว่ามี sense มีสัมผัสมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำคาดเดาเหตุการณ์ล่วงหน้าได้เก่งเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยนะคะ เป็นไพ่ของคำว่าครูบาอาจารย์ด้วยนะคะหนึ่งไม้เท้านะคะ การงานโดดเด่นธุรกิจกิจการมีความเจริญรุ่งเรืองสู้คู่ค้าคู่แข่งได้ตีตลาดได้นะคะ ถ้ามีในเรื่องของการเรียนการสอบการแข่งขันก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเลยทีเดียวค่ะไพ่พระสังฆราชนะคะไพ่พระวันนี้เยอะนะคะไพ่ของอาชาวันอาทิตย์ เรียกว่าวันนี้ชาววันอาทิตย์คุณอาจจะเจอกับครูบาอาจารย์คนที่เขามีวิชาความรู้นะคะ เรียกว่าตรงความต้องการของคุณนะคะ เรียกว่าอาจจะให้คำปรึกษาคำชี้แนะคำแนะนำสิ่งต่างๆ ให้กับคุณได้ดีเลยทีเดียวนะคะ การงานมั่นคงผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้างานผู้บังคับบัญชาเมตตาเอ็นดู ได้รับการสนับสนุนการช่วยเหลือจากบริวารจากลูกน้องเป็นอย่างดี บางคนอาจจะมีในเรื่องของคำว่างานใหม่ๆ เข้ามาโปรเจกต์ใหม่ๆโปรเจกต์ใหญ่ๆนะคะ การเซ็นสัญญาการต่อสัญญาก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ การค้าการขายนะคะ เรียกว่าอาจจะไม่ได้โดดเด่นปั้วปังนะคะ แต่ก็เรียกว่าจะมียอดคำสั่งซื้อยอดออเดอร์เข้ามาอยู่เรื่อยๆเลยทีเดียวค่ะ การเงินนะคะก็เรียกว่ารู้จักเก็บประหยัดอดออมมัธยัสถ์รู้จักใช้ด้วยนะคะ ถ้าจะลงทุนในช่วงนี้ชาววันอาทิตย์ การเงินขอให้ลงทุนหมดไปกับความรู้นะคะ เรียกว่าจะก่อเกิดผลประโยชน์ในวันข้างหน้าอย่างแน่นอนค่ะ บางคนนี่การเงินนะคะ ในช่วงนี้อาจจะหมดไปกับการทำบุญก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ใครที่การเงินตึงมืออยู่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ส่วนในเรื่องของความรักมันอาจจะดูเงียบๆเหงาๆไปบ้าง แต่ก็ต่างคนต่างก็รู้หน้าที่นะคะมีภาระของกันและกันนั่นเองค่ะ โดยภาพรวมเป็นความรักที่ดีคนโสดนะคะ เรียกว่าโสดแบบมีความสุขค่ะ สุขภาพอาจจะมีปัญหาในเรื่องของคำว่า ท้องลำไส้กินทานอาหารไม่ค่อยจะย่อยนะคะ ปวดท้องง่ายท้องอืดท้องเฟ้อหรือบางคนเขาเรียกว่าเป็นโรคชราโรคคนแก่นั่นเองลุกก็โอยนั่งก็โอยนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันอาทิตย์ค่ะ The Fool นะคะไพ่ใบนี้นะคะบ่งบอกในเรื่องของการเรียนรู้การมองหาประสบการณ์ใหม่ๆให้กับตัวเองการสร้างตัวตนนะคะที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะคะในแต่ละแพลตฟอร์มให้กับตัวเองด้วยนะคะไพ่ The Fool นี่เรียกว่าต้องพร้อมที่จะเรียนรู้นั่นเองนะคะเลขหน้าไพ่มีเลข9มีเลข1มีเลข5และเลข0ค่ะหรือตัวเลขจากการเสี่ยงเซียมซีตัวเลขจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองค่ะต่อไปมาดูชาววันจันทร์กันบ้างค่ะชาววันจันทร์สามเหรียญพูดคุยเจรจาข้อตกลงการเงินโดดเด่นกันเลยทีเดียวนะคะเงินค่านายหน้าค่าคอมมิชชั่นเงินปันผลนะคะหรือบางคนจะเกี่ยวข้องกับการจำนองจำนำการรีไฟแนนซ์การไถ่ถอนก็ได้ด้วยเช่นกันสามเหรียญนะคะถ้าค้าขายนี่เรียกว่ายังมีลูกค้าแวะเวียนเข้ามาอยู่เรื่อยๆเข้ามาอยู่ตลอด Justice นะคะการงานเรียกว่ามีความมั่นคงเลยทีเดียวนะคะหรือบางคนจะอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการเดินทางไปติดต่องานที่หน่วยงานราชการนะคะบางคนนี่มีดวงของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีหน้าที่การงานที่มากขึ้นกว่าเดิมเยอะขึ้นกว่าเดิมวันนี้ดูในเรื่องของเอกสารให้ดีนะคะบางคนอาจจะมีในเรื่องของการเซ็นสัญญาการต่อสัญญาข้อตกลงสิ่งต่างๆเข้ามาหรืออาจจะมีในเรื่องของการทำธุรกรรมในเรื่องของการเงินนั่นเองค่ะห้าไม้เท้านะคะก็เรียกว่าอาจจะมีเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวายเข้ามาปัญหาจุกจิกหัวใจปัญหาให้ต้องรู้สึกเหนื่อยกายเหนื่อยใจบางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะรู้สึกว่าสู้อยู่คนเดียวลุยอยู่คนเดียวทำอยู่คนเดียวนั่นเองนะคะหรือการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมอาจจะมีบ้างปัญหาอุปสรรคความคิดเห็นที่ไม่เข้ากันขัดแย้งกันนะคะความคิดเห็นที่แตกต่างกันบางสิ่งบางอย่างก็ต้องเรียกว่าต้องค่อยๆพูดค่อยๆคุยนะคะนะเรียกว่าค่อยๆในเรื่องของคำว่าการให้คำปรึกษาซึ่งกันและกันหรือถ้ามีในเรื่องของงานประชุมวันนี้ก็อาจจะไม่เป็นอย่างที่คุณคาดหวังไว้เสียทั้งหมดนั่นเองค่ะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดวางแผนจัดการนะคะสิ่งต่างๆให้ดีให้รอบคอบค่ะส่วนการเงินเหมือนที่บอกนะคะหาเก่งค่ะนะแต่ก็มีรายจ่ายออกไปด้วยเช่นกันแต่วันนี้ยังประคับประคองในเรื่องของการเงินไปได้ใครที่จะทำอะไรเกี่ยวข้องกับธุรกรรมในเรื่องของการเงินดูเอกสารให้ดีด้วยนะคะส่วนโชคลาภมีไหมโชคลาภมีค่ะตัวเลขจากเอกสารส่วนในเรื่องของความรักนะคะเรียกว่าลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันบ้างนะคะเป็นเรื่องราวปกติในวันนี้อาจจะมีอะไรที่มันขัดหูขัดตาทำอะไรดูอาจจะไม่ค่อยถูกใจกันสักเท่าไหร่หรือถ้าเป็นคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่ามีคนเข้ามาคุยนะแต่ก็ยังไม่ได้ถูกใจนะคะสุขภาพอาจจะมีบ้างเจ็บปวดปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวค่ะบทสรุปของไพ่ชาววันจันทร์ Magician นะคะทุกๆอย่างคือการเรียนรู้นะคะทุกๆอย่างที่เข้ามานะคะนะเรียกว่าเป็นบททดสอบนะคะในเรื่องของงานในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเรียกว่าต้องพร้อมที่จะเรียนรู้นะคะกับประสบการณ์ใหม่ๆที่เข้ามานะคะบางอย่างใช้พละกำลังใช้อารมณ์ไม่ได้ต้องใช้ในเรื่องของคำว่าไหวพริบปฏิภาณการหลบการหลีกการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าด้วยนะคะเรียกว่าต้องรู้จักที่จะยืดหยุ่นไปลามาไหว้อ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้นะคะวันนี้สิ่งต่างๆนะคะก็จะราบรื่นค่ะเลขหน้าไพ่มีเลข3มีเลข1มีเลข5และเลข1ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันอังคารกันบ้างค่ะ ชาววันอังคาร2ถ้วยนะคะไพ่ถ้วยหมายถึงการดูแล take care คนรอบข้างนะคะ2ถ้วยเป็นไพ่ที่ดีนะคะ จะได้พบเพื่อนใหม่ได้พบกัลยาณมิตรใหม่จะมีคนหยิบยื่นโอกาสสิ่งดีๆเข้ามาให้อาจจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในวันนี้ หรืออาจจะได้รับข่าวดีจากทางไกลบางคนจะเกี่ยวข้องกับงานออนไลน์ค้าขายบนโลกออนไลน์นะคะไพ่ The World เนี่ยนะคะเรียกว่าชีพจรลงเท้าเดินทางขึ้นเหนือลงใต้เดินทางไกลถึงต่างประเทศกันเลยทีเดียวค่ะ Devil นะคะบางคนอาจจะหมกมุ่นอยู่กับบางสิ่งบางอย่างที่มันอาจจะมากจนเกินไปนะคะ Devil เนี่ยเขาบ่งบอกในเรื่องของคำว่าความอยากมีความอยากได้ความลุ่มหลงกับบางสิ่งบางอย่างบางคนลุ่มหลงอยู่กับการเรียนรู้นะคะนะในเรื่องของคำว่าออนไลน์การตลาดก็ได้ด้วยนะคะนะเพราะว่าอาจจะมีเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของการตลาดเข้ามาการมองหาประสบการณ์ใหม่ๆหรือบางคนปล่อยเงินกู้นะคะเป็นเท้าแชร์ได้นะคะนะขายหวยออนไลน์ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะหรือถ้าเป็นในเรื่องของคำว่าอาหารของกินอาหารจานด่วนนะคะอาหารจานเดียวก็โดดเด่นนะคะ Devil เนี่ยอาหารรสชาติจัดๆนะคะนะยำส้มตำนะคะนะหรือนะคะ Devil นี่ถ้าเกี่ยวข้องกับน้ำก็โอเลี้ยงยกล้อกาแฟดำนะคะอันนี้ก็ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะเรียกว่าการค้าการขายจะมียอดออเดอร์ยอดคำสั่งซื้อที่ดีเข้ามาการงานนะคะก็เรียกว่าการงานนี้เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะใครที่ เรียกว่ากำลังรอคอยในเรื่องของงานคุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องของงานนั่นเองนะคะปัญหาอุปสรรคความหงุดหงิดมีอยู่บ้างในเรื่องของงานแต่ก็ต้องใจเย็นๆนะจะได้ไม่พลาดงานใหญ่ไม่เสียงานใหญ่นั่นเองค่ะส่วนการเงินนะคะก็เรียกว่า Devil นี่ใจใหญ่สายเปย์นะเรียกว่ากล้าได้กล้าเสียนะคะโชคลาภมีไหมโชคลาภมีค่ะต่างถิ่นต่างแดนตัวเลขจากออนไลน์นะคะหรือบางคนนี่เรียกว่าอาจจะได้เงินนะคะนะอาจจะมีเรื่องของการเงินเข้ามานะคะจากความมีเสน่ห์จากความเสน่หาก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะส่วนในเรื่องของความรักเรียกว่าบางคู่นี้ข้าวใหม่ปลามันกันเลยทีเดียวบางคู่มีดวงของการได้รับข่าวดีมีสมาชิกใหม่เพิ่มหรือลูกหลานนะคะอาจจะนำพาเรื่องราวดีๆมาให้บางคู่มีดวงของการตั้งท้องตั้งครรภ์หรือถ้าเป็นคนโสดมีดวงของการได้พบรักด้วยนะคะแต่ก็ต้องดูให้ดีด้วยนะคะนะเรียกว่าอาจจะมีแบบ รักชั่วข้ามคืนนะคะนะหรือว่า Devil เนี่ยอาจจะพบรักในช่วงกลางค่ำกลางคืนนะคะได้พบรักกับคนทางไกลก็ได้ด้วยค่ะ สุขภาพชาววันอังคารนะคะระวังในเรื่องของอาหารของกินด้วยนะท้องร่วงท้องเสียนะคะในช่วงนี้บทสรุปของไพ่ชาววันอังคารค่ะ สองเหรียญหมายถึงการประคับประคองสถานการณ์สิ่งต่างๆนะคะนะเรียกว่าจะทำอะไรนะคะต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดีก่อนนะคะโดยเฉพาะไพ่เตือนในเรื่องของการเงินนะคะหาเก่งใช้เก่งรู้จักเก็บประหยัดอดออมมัธยัสถ์ด้วยนะคะการลงทุนค่อนข้างจะมีความสุ่มเสี่ยงด้วยนะคะเลขหน้าไพ่มีเลข2มีเลข1มีเลข5และเลข2ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันพุธกันบ้างค่ะ ชาววันพุธ10 ดาบเลยทีเดียวนะคะ ดาบหมายถึงปัญหาอุปสรรคแต่10 ดาบไพ่ใบนี้นะคะ หมายถึงว่าตายนะคะนะการหมายถึงเกี่ยวข้องกับการเป็นการตาย หรือเกี่ยวข้องกับการที่รอคอยการฟื้นคืนชีพใหม่นั่นเองนะคะ10 ดาบต้องระวังในเรื่องของสุขภาพนะปวดหลังปวดกระดูกสันหลังนะคะ บางคนเป็นหมอนรองกระดูกกระดูกทับเส้น หรืออาจจะมีเหตุให้ต้องเลือดตกยางออก หรือวันนี้อาจจะมีในเรื่องของคำว่าการฉีดยาปลุกฝีฝังเข็ม อันนี้ก็ไม่ได้ส่งผลเสียให้นะคะ หรือบางคนเนี่ยทำงานที่เกี่ยวข้องกับดูแลผู้ป่วยนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้ส่งผลให้นะคะทำในเรื่องของประกันชีวิตก็ไม่ได้ส่งผลเสียนะคะ แต่10 ดาบถ้าใครที่ไม่ได้เกี่ยวข้องก็ระมัดระวังนิดหนึ่งก็แล้วกันนะคะ6ไม้เท้าการงานโดดเด่นนะคะ เรียกว่าอาจจะได้รับข่าวดี อาจจะมีข่าวดีเข้ามาเรื่องที่น่ายินดีเกิดขึ้น จะได้รับการยอมรับจากคนหมู่มากนะคะ เรียกว่าเป็นที่ยกย่องนับหน้าถือตานะคะ ตัวคุณเองอาจจะได้แสดงศักยภาพความรู้ความสามารถที่ค่อนข้างจะโดดเด่น6ไม้เท้าบ่งบอกในเรื่องของความสำเร็จ บางคนมีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการ เดินทางไปในสถานที่ใกล้ป่าช้านะคะ หรือว่าเดินทางไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบาย เดินทางไปงานอวมงคลก็ได้ด้วยนะคะ The Emperor จะได้รับการสนับสนุนการผลักดันจากผู้หลักผู้ใหญ่ จากหัวหน้างานจากผู้บังคับบัญชา บางคนมีดวงของการโยกย้ายการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น โยกย้ายเพื่อที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโยกย้ายเพื่อที่จะปรับฐานเงินเดือนนั่นเอง ใครตกงานว่างงานคุณมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงาน รวมถึงนะคะ ถ้าการค้าขายวันนี้ก็ไม่ได้ถึงกับเงียบซบเซานะคะการเงินก็เรียกว่าค่อนข้างจะตึงๆนะคะ10ไม้เท้า10 ดาบเนี่ยหมายถึงการเงินที่ค่อนข้างจะตึง แต่ถามว่ามีรายได้เข้ามาไหมมีรายได้เข้ามา แต่บางครั้งมันอาจจะไม่เพียงพอกับค่าใช้จ่ายที่มีอยู่นั่นเองนะคะ การเงินวันนี้คุณยังหาได้คุณยังจัดการได้ หรือใครที่การเงินตึงมืออยู่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์โชคลาภมีด้วยเช่นกันค่ะ ตัวเลขจากทะเบียนรถตัวเลขจากคนตายค่ะ หรือถ้าในเรื่องของความรักช่วงนี้ความรักมันดูเงียบๆเหงาๆบางคู่อาจจะอยู่ห่างไกลกันไม่ค่อยมีเวลาให้กันหรือถ้าเป็นคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณให้ความสำคัญกับในเรื่องของการงาน การสร้างอนาคตการเรียนมากกว่านะคะ สุขภาพเหมือนที่บอกค่ะช่วงนี้ชาววันพุธจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเข่าข้อกระดูกหลังนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันพุธ9ไม้เท้านะคะ ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจะหยิบจะจับจะทำอะไรก่อนดีเลยทีเดียวนะคะ ดูเหมือนปัญหาในเรื่องของสิ่งต่างๆรุมเร้าเข้ามารายล้อมไปด้วยปัญหาทั้งนั้นเลย แต่9ไม้เท้าเนี่ยบ่งบอกว่าชาววันพุธคุณพยายามที่จะทำทุกอย่างให้ออกมาดีที่สุดนั่นเองนะคะ ขอให้คุณมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ในสิ่งที่คุณทำความสำเร็จจะเกิดขึ้นนะคะ เลขหน้าไพ่มีเลข0มีเลข6มีเลข4และเลข9ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันพฤหัสกันบ้างค่ะ ชาววันพฤหัสสี่ถ้วยหงุดหงิดใจจังเลยอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจนะคะ มันดูหงุดหงิดงุ่นง่านไปหมดนะคะ เรียกว่าใครพูดอะไรมาไม่ค่อยจะเข้าหูวันนี้นะ อารมณ์เสียแต่เช้าเลยนะคะ และสี่ถ้วยเนี่ยมักจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับท้องลำไส้ด้วยนะ ปวดท้องนะคะนะ ท้องร่วง ท้องเสีย โรคกระเพาะกรดไหลย้อน เขาเรียกว่าท้องอืดท้องเฟ้อก็ได้นะ บางคนมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบขับถ่ายนะคะ ระวังในเรื่องของการเป็นริดสีดวงด้วยนะคะ แฮงแมนนะคะ ทุกข์อึดอัดใจเครียดนะคะ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกน้ำท่วมปากนะคะ บางคนนี่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่คับขันตกกระไดพลอยโจร หรือคุณอาจจะไปรับรู้รับฟังเรื่องราวทุกๆของใครมานะคะ แล้วคุณไม่รู้จักที่จะปล่อยวางเก็บมาเครียดเองนะคะ มาทุกข์แทนเขานะคะ แต่แฮงแมนเนี่ยเขาเรียกว่าปัญหาทุกๆปัญหากำลังอยู่ในช่วงของคำว่าการรอคอยการแก้ไขนะคะไพ่เดอะสตาร์สร้างพลังบวกสร้างกำลังใจให้กับตัวเองคิดในเชิงสร้างสรรค์คิดในด้านที่ดีนะคะ เรียกว่าต้องรู้จักที่จะปล่อยวางอะไรที่มันไม่ดีนะคะ ก็ถ่ายเททิ้งมันไปนะคะ เก็บเกี่ยวแต่สิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆนะคะ ปัญหาบางสิ่งบางอย่างเราไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ในทันที ทุกๆอย่างต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆจัดการ และที่สำคัญชาววันพฤหัสวันนี้ต้องควบคุมในเรื่องของอารมณ์ให้ดีนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นมันจะส่งผลเสียนะ ถ้าคุณเริ่มอารมณ์เสียตั้งแต่เช้าตื่นมานะคะ คุณก็จะอารมณ์เสียแบบนั้นไปทั้งวันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตื่นมายิ้มให้กับตัวเองก่อนนะคะ สร้างพลังงานดีๆให้กับตัวเองก่อนนะคะ แล้วมันก็จะมีสตอรี่เรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นในวันนั้นค่ะส่วนในเรื่องของการงานเนี่ยมีบ้างปัญหาอุปสรรคนะคะนะ เรียกว่าวันนี้ดูเหมือนไม่อยากจะทำงานร่วมกลุ่มกับใครนะ อยากจะทำงานคนเดียว อยากจะอยู่เงียบๆคนเดียว อยากจะ ทำเฉพาะในส่วนที่เป็นของตัวเองนะคะ แต่สถานการณ์บางสิ่งบางอย่างมันก็หลบหลีกหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ หรือบางคนเนี่ยมีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำป่าเขานะคะ เดินทางไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะส่วนในเรื่องของการเงินช่วงนี้ก็เรียกว่าตึงๆเลยทีเดียวนะคะ ชักหน้าไม่ค่อยจะถึงหลังได้มาไม่ค่อยจะพอจ่าย หรือนะคะ ถ้าให้ใครหยิบยืมเงินไปก็เรียกว่าค่อนข้างจะทวงคืนได้ยากนะคะ โชคลาภมีไหมโชคลาภมีค่ะ ตัวเลขจากความฝันอย่าลืมบวก1ลบ1กันด้วยนะคะ หรือการเงินวันนี้บางคนอยากจะทำศัลยกรรม อยากจะซื้อข้าวของเข้าบ้านตกแต่งบ้านนะคะ ก็เรียกว่าอึดอัดใจจังเงินมันตึงมือนะคะ วันนี้นะคะปัดกวาดทำความสะอาดบ้านนะคะ บนโต๊ะทำงานนะคะ หน้าร้านค้าให้ดูสะอาดสะอ้านนะคะ จะเป็นการเปิดทรัพย์รับโชค เปิดฮวงจุ้ยนะคะด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยเรียกว่ารักๆเลิกๆตัดกันไม่ขาดนะคะ รักไปทุกไปรักไปอึดอัดใจไปนะคะ มีคู่ก็มันอยู่ตัวคนเดียวดูเหงาๆจังวันนี้นะ ถ้าเป็นคนโสดนะคะ ไอ้ที่ชอบก็ไม่มาจีบ ไอ้ที่มาจีบฉันก็ไม่ได้ถูกใจเลยนะคะ เขาเรียกว่าโสดเลือกได้ หล่อเลือกได้ สวยเลือกได้ค่ะ สุขภาพนะคะ เหมือนที่บอกนะ แฮงแมนเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของหลัง ปวดหลัง ปวดกระดูกสันหลังนะคะ แล้วก็จะเกี่ยวข้องกับท้องลำไส้ คุณผู้หญิงจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกปวดท้องปวดประจำเดือนด้วยนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันพฤหัสค่ะ ชาววันพฤหัสไม่อยากจะรับรู้ไม่อยากจะรับฟังเรื่องราวปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะวันนี้นะคะฉันไม่พร้อมที่จะรับรู้รับฟังเรื่องราวของใครแล้วลำพังปัญหาของตัวเองก็อึดอัดใจนะคะเต็มทีนะคะชาววันพฤหัสหมอฟ้าแนะนำว่าวันนี้ลองไปหาร้านกาแฟนะคะร้านคาเฟ่ไปนั่งชิลๆนะคะไปเปลี่ยนบรรยากาศเพื่อที่จะสร้างพลังงานดีๆให้กับตัวเองก็ได้นะหรือนะคะถ้ามีจังหวะเวลาดีๆนะคะหมอฟ้าแนะนำให้คุณทำบุญที่เกี่ยวข้องกับสังฆทานยูกยารักษาโรคนะคะเลขหน้าไพ่มีเลข4มีเลข3มีเลข7นะคะและเลข2ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันศุกร์กันบ้างนะคะชาววันศุกร์ราชินีดาบนะคะต้องลุยต้องสู้นะคะด้วยภาระด้วยหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบที่เป็นอยู่นั่นเองค่ะ1ดาบนะคะบ่งบอกในเรื่องของการคิดการตัดสินใจความมุ่งมั่นนะคะที่ค่อนข้างจะเด็ดเดี่ยวแล้วก็เด็ดขาดนะคะเรียกว่าไพ่ดาบทั้งนั้นเลยแต่เป็นดาบที่ดีนะคะดาบที่ดีเนี่ยมันมีความสำเร็จเกิดขึ้นแต่มันมีความเหนื่อยบางอย่างเราต้องลุยเองตัดสินใจเองลงมือทำด้วยตัวเองนั่นเอง8ไม้เท้างานยุ่งงานเยอะความรับผิดชอบหลากหลายหน้าที่บางอย่างก็ไม่สามารถที่จะพึ่งพาบริวารคนรอบข้างได้นะคะเรียกว่าต้องทำเองต้องจัดการเองต้องลุยเองนะคะหรือตัวคุณอาจจะต้องเข้าไปเคลียร์งานจัดการงานช่วยนะคะนะงานของเพื่อนร่วมงานหรือของบริวารด้วยนะคะก็เรียกว่าการงานวันนี้โดดเด่นการงานเยอะนะคะงานมากนะคะเรียกว่าบางคนนี้มีดวงของการได้มอบหมายนะคะงานหน้าที่ คุณเองอาจจะได้แสดงศักยภาพความสามารถที่ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะเรียกว่าวันนี้ชาววันศุกร์ค่อนข้างจะมีสภาวะความเป็นผู้นำนะคะที่ค่อนข้างจะชัดเจนเลยทีเดียวส่วนการเงินนะคะไพ่ดาบนี้ส่วนใหญ่จะได้มาจากน้ำพักน้ำแรงจากลำแข้งลำขาจากความรู้ความสามารถของตัวเองเรียกว่าเสียเหงื่อแล้วถึงจะได้ตังค์แต่แปดไม้เท้าจะมีช่องทางลู่ทางในการหาเงินที่ดีเข้ามานะคะเรียกว่าการเงินไม่ติดขัดในวันนี้ส่วนในเรื่องของความรักนะคะความรักนี่ค่อนข้างจะชัดเจนเลยนะคะชาววันศุกร์พวกดาบเนี่ยนะคะเรียกว่าพูดน้อยแต่ต่อยหนักนะคะรักใครรักจริงนะคะนะเรียกว่าพร้อมที่จะดูแลปกป้องคนที่ตัวคุณรักนะคะแต่ในวันนี้ดูเหมือนคุณจะให้ความสำคัญกับในเรื่องของคำว่าการงานหรือว่าการสร้างอนาคตให้กับครอบครัวมากกว่าเลยอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับครอบครัวแล้วก็คนรักเท่าไหร่หรือถ้าเป็นคนโสดนะคะเรียกว่าโสดสนิทกันเลยทีเดียวค่ะพวกดาบเนี่ยหาคู่รักหาคนถูกใจยากนะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่จะมีอาการที่ดีขึ้นค่ะบทสรุปของไพ่ชาววันศุกร์ค่ะ7ถ้วยไพ่ใบนี้บ่งบอกในเรื่องของความฝันความหวังสิ่งต่างเยอะแยะมากมายนะคะไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจะหยิบจะจับจะทำอะไรก็ดีเลยทีเดียวนะคะโครงการโปรเจกต์นะคะค่อนข้างจะเยอะค่อนข้างจะยุ่งเลยทีเดียวยังไงก็ค่อยๆจัดการค่อยๆเรียงลำดับนะคะของแต่ละชิ้นงานของแต่ละความสำคัญกันก็แล้วกันนะคะเลขหน้าไพ่มีเลข1มีเลข1มีเลข8และเลข7ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันเสาร์กันบ้างค่ะชาววันเสาร์5ถ้วยยืนคอตกกันเลยทีเดียวนะคะ5ถ้วยเนี่ยมีเรื่องราวทุกๆเรื่องราวเศร้าๆเรื่องราวเหงาๆหรืออาจจะมีเรื่องราวที่เข้ามากระทบกระเทือนอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกในวันนี้ด้วยนะคะ5ถ้วยมักจะวนเวียนอยู่กับเรื่องราวในอดีตเรื่องราวเก่าๆคนเก่าๆปัญหาเก่าๆนะคะ6เหรียญนะคะจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือให้คำปรึกษาให้คำชี้แนะให้คำแนะนำสิ่งต่างๆหรือไพ่6เหรียญนะคะเรียกว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการทำบุญก็ได้นะบางคนอาจจะมีเรื่องของการทำบุญให้กับคนตายนะคะหรือว่าทำบุญให้กับขอทานคนยากไร้นั่นเองจะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันเสาร์ด้วยนะคะคิงไม้เท้าการงานจัดการวางแผนให้ดีนะคะวันนี้ดูเหมือนชาววันเสาร์ไม่ค่อยมีสภาวะอารมณ์ร่วมในการทำงานสักเท่าไหร่นะมันมีอารมณ์เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแต่ก็ด้วยภาระด้วยหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบที่คุณมีอยู่นะคะเลยทำให้ต้องลุกขึ้นมาสร้างความกระตือรือร้นในเรื่องของการทำงานนั่นเองนะคะคิงไม้เท้าเนี่ยการงานมีความมั่นคงนะคะตัวคุณมีสภาวะความเป็นผู้นำหรืออาจจะมีในเรื่องของการว่าการได้รับโอกาสนะคะจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะอาจจะมีคนหยิบยื่นโอกาสสิ่งดีๆมาให้เรื่องราวดีๆมาให้ในวันนี้ยังไงก็เรียกว่าลบนะคะในเรื่องของคำว่าไม่มีกระจิตกระใจจะทำงานออกไปก่อนนะสร้างความกระตือรือร้นให้กับตัวเองนิดนึงสร้างพลังงานดีๆให้กับตัวเองนะคะพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอะไรที่มันผ่านไปแล้วโละมันทิ้งไปก่อนนะคะเรื่องราวเก่าๆเราคิดถึงได้นะคะแต่เราจะนำมาเป็นความทุกข์ภายในใจนะคะทำให้นะคะมันส่งผลนะคะกับเรื่องราวปัจจุบันแล้วก็อนาคตไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะต้องลุกขึ้นมานะคะนะลุกขึ้นมาสู้กับชีวิตในวันนี้ใหม่นะคะ การงานมั่นคงดีการค้าการขายยังมีลูกค้าแวะเวียนเข้ามาอยู่เรื่อยๆเข้ามาอยู่ตลอดการเงินถึงแม้ว่าจะตึงมือนะคะแต่ก็ยังมีรายได้ที่ดีเข้ามาหรือบางคนอาจจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินด้วยค่ะความรักนะคะช่วงนี้มันดูเงียบๆเหงาๆนะคะบางคนเนี่ยอาจจะกำลังคิดถึงแฟนเก่าคนรักเก่านะคะทั้งๆที่ยังมีคนที่เรียกว่าเป็นปัจจุบันเนี่ยนะคะเขาดูแลคุณดีอยู่แล้วเขา support เขาพร้อมที่จะรับฟังปัญหาทุกๆเรื่องราวของคุณนะคะเพราะฉะนั้นนะคะอะไรที่มันผ่านไปแล้วโละทิ้งไปนะคะอยู่กับคนที่อยู่กับปัจจุบันดีกว่านะคะ ในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะเรียกว่าจูงมือกันพากันไปทำบุญร่วมกันจะเป็นการเสริมดวงในเรื่องของความรักหรือถ้าเป็นคนโสดนะคะเรียกว่ายังคิดถึงแฟนเก่าอยู่นะมีคนแอบส่องแอบมองแอบชอบคุณอยู่นะคะแต่คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้ชอบไม่ได้ถูกใจสุขภาพช่วงนี้ชาววันเสาร์จะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับบ่าไหล่ตึงๆช่วงต้นคอด้วยค่ะบทสรุปของไพ่ชาววันเสาร์ค่ะ ราชินีถ้วยนะคะไพ่ใบนี้นะไพ่บ่งบอกว่าเก็บเกี่ยวนะคะเรื่องราวดีๆเก็บเกี่ยวนะคะสิ่งดีๆนะคะนะให้อยู่กับตัวเองดีกว่าอะไรที่มันเป็นเรื่องราวไม่ดีนะคะก็เรียกว่าปล่อยผ่านไปมองผ่านไปนะคะราชินีถ้วยจะทำอะไรต้องใจเย็นต้องรอบคอบนะคะนะ เรียกว่าต้องเลือกแต่สิ่งดีๆคัดสรรแต่สิ่งดีๆให้กับตัวเองก็แล้วกันค่ะเลขหน้าไพ่มีเลข5มีเลข6มีเลข5และเลข1นะคะเช้าวันเสาร์วันนี้เช้ามาหมอฟ้าแนะนำว่าให้คุณใส่บาตรนะคะทำบุญกรวดน้ำให้กับศัตรูหมู่มารเจ้ากรรมนายเวรหรืออาจจะทำบุญที่เกี่ยวข้องกับขอทานคนยากไร้ก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ ก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนทั้ง7วันฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ